สวัสดีครับอาจารย์ ขออนุญาตรายงานช่องรองนายกนกหมานครับ มื้อนี้ค่ำแล้วครับ 4 โมงครึ่งนะครับ เสร็จภารกิจจากงานทาง อบต. ก็เลยออกมาเอานกใหม่มาฝึกครับ ลูกนกครับ ลูกนกหัวปีของปีกายนี่ครับ เพิ่งเอาขึ้นได้สองไม้ครับ นี่ไม้ที่สองเอาขึ้นต้นนี่ครับ นี่อาจารย์ คือต้นนี่แหละครับ ต้นแต้ท้ายใบครับ แดงๆ คู่ทวนๆ นะครับ อาจารย์ใส่ไว้ประมาณบ่เกิน 10 นาทีครับ ขันขึ้นก็มาเลย จัดแล้วครับ ดิ้นทวนๆ อยู่ปลายพะเนียดแล้วครับ อาจารย์ โอ้ย ฟุกขนาดครับ พอดีนกติดแล้ว เจ้าของนามาบาดนี้ เดี๋ยวค่อยเบิ่งนำกันครับอาจารย์ โอ้ คันแม่นมาเร็วกว่านี้ นกออก นกถืกพอดี <laughs> นี่ นกถืกพอดีเจ้าก็มา <laughs> พ่อใหญ่กึมกำลังสิมาเนี่ย ผมเลยว่าจะฟ้าวไปเด้อ ผมใส่นกไป นกกำลังเถียงกันซะดอก นี่ถืกพอดีนะจง โอ้ หมาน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  ใส่บ่พอ 10 นาทีเด้ โอ้ ฟุกครับอาจารย์ ลูกนกผมครับ ใส่ไว้สองไม้ครับ นี่ครับอาจารย์ อยู่ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวลงมาเบิ่งข้างล่างนำกันครับ อันนี้ครับอาจารย์ ต้นโตของนกเชลเล่ครับ ยังมีซื่อครับ ดิ้นพอปานว่านกไม้ ดิ้นพอปานนกป่ากันนะครับ นี่ครับ คงยุง คงยุงนี่ นี่ นี่ครับ เจ้าของนาเพิ่นมาพอดี สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม น้องนุ่งครับ ลงมา
สุยเสียดพอดี ได้มากวนนก
เฮ้ย นกถืกพอดีครับ อาจารย์ ถืกนกพอดี <laughs> เพิ่นมา โอ้ย กะสั่นจบเกมเลยงานนี่ นกออกก้อนตัว นกบักงามเลยครับ นกแถวนี้เป็นต่อเด้อครับ อาจารย์ อยู่ใกล้ๆ บ้านได้หน่อยเนาะ เฮาห่างบ้านพอเท่าใดฮะ
บ่พอกิโลดอก
400-500 เมตรเนี่ยเนาะ ครับ อยู่ติดกับบ้านครับ มันค่ำแล้ว เลยบ่ได้ไปไกลครับมื้อนี้ โอ้ย ฟุกครับอาจารย์
กันว่าบ้านหมานเลย
ครับ ลูกนก ลูกนกครับ โอ้ ขึ้นเพนียดสองเทื่อครับอาจารย์ ได้บอกไว้เด้อเนี่ย ไอ้อย่าฟ้าวลงไป ถ้านกผมกำลังเถียงกันนะ นี่ครับอาจารย์ ต้นโตเพิ่นก็ได้ ขออนุญาตหยุดคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับผม